พี่ได้ เอา
ฮะ
อย่าเพิ่งนอน อย่าเพิ่งนอน
ฮะฮะ อะไร
อ๋อเขาบอกว่าเนี่ยเราต้องไปตามหาแจ็คด้วยใช้เข็มทิศเนี่ยที่เรามันจะนำพาเราไป
โอ้ย แล้วตอนนั้นมันเอาให้เราเราเอาให้มันทำไม
ว้า
Be to save the Sea of Thieves from Davy
เว้ย ต้องไปตามหาแจ็คอีกแล้ว
เอาไปก่อนเสร็จแล้วก็เอามาให้อีก
Jones.
ที
Then the compass will point the way.
เป็น หอยอะไรเนี่ยเอออุตส่าห์เจอไม่เอาคืน
All I can
เออเข็มทิศ
is draw back the veil.
ชี้ไปทางไหนก็ตามไปทางนั้น
เข็มทิศมันไม่ได้ตามหาแจ็คมันตามหาสมบัติที่แจ็คตามหาโอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้มันหยิบอะไรมาจากกล่อง
เอ้ามีอะไรอีกอะนึกว่าหมดแล้ว
อุ้ย
เอา Black Pearl ออกมาเหรอ
เอาอีกแล้วเหรอ
พาไปดูอุ้ยยิ้วทำไมเป็นคนซกมกอย่างนี้ล่ะครับถือน้ำลายใส่ขวดแก้วเหยือกด้วยเอาเอาเอาจะกินโอ้ครับ
กระโหลกกินน้ำถุยน้ำลายกระซิบกระซิบกระซิบอุ้ย
อืม
ทำไม
ตอนนี้เขาบึ้มแล้วโอ้ยุงกัดเขาอ่ะ
Uh, before you go,
โอ้มาละ
there's plenty about Jack's life that's strange,
ยังไงอีก
or peculiar,
ไปหาเองสิกีฟเนี่ยยกให้ดูแล้วเนี่ย
or downright inconceivable. So I've scrawled down all that I can in these here notes. You'd best take 'em to the
The Chronicle of กัปตันแจ็คสเปโร่
I'd tag along, but if I tried to leave without making reparations to the lass, Lorena, who gave us
อะ what ตำนานแจ็คส
อ่า
food and
เปโร่
ฝากด้วยนะช่วยพาแจ็คกลับบ้านทีโ
lodging, not even the Sea of the Damned.
ไปเลยแล้วกันไปแล้วไม่รอละเราต้องเอา
อเค
quest เรืออะไรเปล่าหรือว่าเราไปเลย
พวกเราทำได้
บอกเลย เราไม่เปลี่ยนเรือหรอ
พวกเราทำได้
เราไม่เปลี่ยนเรือหรอ
เอาล่ะ ออกเรือกันเลยไป
เราจะเอาเรือสีน้ำตาลนี่ใช่ไหม
เข้าไปสู่
อ้าว
portal นั้นยังไงล่ะ
จมทำไมเราไม่เปลี่ยนเป็นเรือสีอะเรือสีสีอะโอ๊ยคอมเขาว่าเขาว่าเขาเขาว่าคอมเขาบึ้งกด
portal อีกแล้ว ที่ได้
F หรอ
อย่าแต่งเรือเหรอ
มันต้องแต่งหรอกเราเป็นไปช่วยช่วยโอ๊ย
ไม่ต้องแต่งหรอกปะ
<laughs> เราแค่ไปช่วยแจ็คสเปโร่พลาสติกพลาสติก
เรือคลาสสิก มันคือเรือคลาสสิกอันแน่เอาใบเรือลงแบบไม่ต้องบอกเป็นงานสุด
เป็นงานสดๆแน่นอน
ๆนี่ปรับรับลมซะด้วย
เป็นผู้เชี่ยวชาญเราคือต้นหนไงล่ะลูฟี่
ต้นหนแปลว่าอะไรวะ
ต้นหนแปลว่าคนดูเข็มทิศ <laughs>
เหมือนต้นสนนะ
เดี๋ยวไม่ใช่ต้นสนสิทำไมเราต้องเอาเอา
เฮ้ย
เอาต้องกด F เอาเปิดเอาของมายังไงลืมแล้วเนี่ยตู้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 
กดคิว <laughs>
ตู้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  เออ
เฮ้ยชนไปเนี่ยชนไปเนี่ย
ชนเขาเนี่ย ชนเขาเนี่ย เขาจะว่ายตามเข้าไปนะ <laughs> รอด้วย
เดี๋ยวเราจะเข้า portal ไม่ได้ไม่ได้จะ
รอด้วย
อ้า
หยุดเรือ
ไม่ จะติดไปด้วยไหมเนี่ยเดี๋ยว
รอด้วย มันต้องไปด้วยกันดี
เดี๋ยวไม่ได้
รอด้วย เข้ามาแล้ว
แล้วแล้วเรือกำลังจะเข้าแล้วพี่ได้อยู่ในทะเล มันจะ ไม่เขาจะเข้ามาคนเดียว
เอ้ย
ไม่
เขาก็เข้าเหอะ
ได้จะอยู่ข้าง
เขาต้องเข้า
นอกเรือไปแล้วพี่ได้
เขามีนางเงือก มีนางเงือก เขาเข้าไปแล้ว
ตามมา เขาวาร์ปแล้ว
จบแล้ว <laughs> จบแล้ว
ข้างนอกเป็นไงบ้าง
ข้างนอกก็มืดตึ๊ดตึ๊ดเลย
เดี๋ยวพี่พี่พี่ได้ว่ายน้ำตามมาเหรอเนี่ย
เขาวาร์ปไปแล้ว เขาวาร์ป มันวาร์ปเขาไปให้
เรือเข้ามาแล้ว เรือเข้ามาแล้วพี่ได้
เขาอยู่ไหน
ไปแล้วตามมาแล้ว
เขาโหลดอยู่เนี่ย loading เนี่ย loading
เดี๋ยวมันมันไม่วาร์ปมาให้พร้อมกันเหรอ
มันวาร์ป มันวาร์ป เนี่ยเสียงมาแล้ว วาร์ป
อะไรกันเนี่ย
สวัสดี เรือลำนี้พังซะแล้วเหรอ ฉันว่า มาที่เมืองนี้อีกแล้ว เมืองผี เมืองแห่งความบั๊กสินะ
ว่าเรือมันไม่ ไม่รอพี่ได้อ่ะอุ้ยเออรออยู่นี่หว่าพี่ได้มาแล้ว
<laughs> เรือมันพังอ่ะ
ตกใจ
น้องดีดูดิเขาหมุนไปทางไหนมันก็ไม่ยอมไปให้เขา เรือมันเรือฉากนี่หว่า ไม่ใช่เรือขับได้ ไหนคือ อ๋อ เอ้า
จริงเหรอนี่ตัวพี่ได้อยู่นี่ นี่ตัวพี่ได้อยู่บนเรือ
เออเขาเอง เขาเอง โอ๊ย โอ๊ย เขาค้าง
เข้ามาแล้วยังอ่ะ
เข้ามาแล้ว เขาอยู่บนเรือไปว่าเขาเข้ามาแล้วดิ
เฮ้ย
ผีหลอก
เฮ้ย จริงเหรอ นี่
เออ
ตัวพี่ได้กำลังปรับใบเรือขึ้นอ่ะ
นี่ บอดมั้ง <laughs> ก็เขาไงเล่า <laughs> บอดแล้วมั้ง
นี่
โอ้ย มันไม่ให้ถอนสมองอะไร
ตกใจอ่ะแบบไม่ได้บอกว่าไม่ได้วาร์ปนางเงือกอยู่อ่ะแล้วแบบมันมีไอ้ที่แบบขับเรือแบบมันก็ใครวะผีหลอก
<laughs>
อืม
เปลี่ยนของยังไงลืมแล้ว
น้องหมาไม่ต้องกลัวนะน้องหมา
อุ้ย อะไรอ่ะ มีแสงไฟด้วย
เราเข้ามาในทะเลแห่งความตายอีกแล้วล่ะ เลย
อะไรอ่ะ มันจะทำอะไรเรา
Psst, avast there.
หึ ใครเรียก
It be too late to alter course, mateys. And there be
เออ ไม่เปลี่ยนเส้นทาง
เฮ้ยมันปีนเสาดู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 
blundering pirates lurking in
อุ้ยไม่ได้
ไหน
every cove,
ในเรือมีคนเต็มเลยเอาหายไปแล้ว
waiting to board.
เห็นละ เฮ้ย
And mark well me words, mateys.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
Dead men
ขึ้นด้วย
tell no tales.
ใหม่และ Dead Man Tell No Tale นี่บอกทุกวัน
<laughs>
บอกจนจะติดหูแล้ว
อุ้ยอยู่บนเรือเฮ้ยมันมันสู้กันบนเรือเรา
อันเนี้ย
โอ้
หน้าตาเหมือนกับ
แลกกลางวงนี้เลยเหรอ
หน้าตาเหมือนกับเพื่อนเราเลย หายไปแล้ว ไม่เห็นหมาไม่เห็นเต้นเลย เฮ้ย นี่ตกปลาได้ด้วย อะ น้องดี น้อง น้องดีเขาโหลดแล้ว
อะไรนะ
เขากำลัง loading เข้า warp ตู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 
ทำไมเขาได้ยินเสียงที่ได้กระตุกกระตักจัง
ตัก หรือกระตุกกระตัก
ได้เราต้อง เรือมันหยุดไม่ได้
เรือมันควบคุมไม่ได้ มันเรือพัง มันเรือที่ไม่ฟังก์ชันไงเล่า ไม่เป็นไร เสื้อเขาเท่ แล้วเขาจะเลิกตกปลายังไงเนี่ย
ไม่พัง
อ่ะเลิกได้ละ เออยังไงนะ อ๋อ เพราะว่าเสื้อเขามันเท่เกินไป เอ้า ตัวเขาหายน้องดี เย้ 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 ไปเลยละกัน
พี่ได้ดูเข็มทิศให้หน่อยดิว่าเดี๋ยว <laughs> อย่าเพิ่งลงน้ำกำลังจะถามว่า
ทำไม
ดูเข็มทิศให้หน่อยว่าต้องไปทางไหน
ที่บอกว่าหมุนติ้วๆอ่ะทำไงดี มันบอกให้เราหมุนเป็นรอบๆอ่ะน้องดี
ดูให้หน่อย
หมุน
ว่าต้องเลี้ยวทางไหน
ไปข้างหน้า จะบอกว่าเขาว่ายน้ำเร็วกว่าเรือลำนี้อีกโคตรจับ ถ้าจะขึ้นยังไงเนี่ย มันไม่ให้เขาขึ้นอ่ะ มันบล็อก มันบล็อกเขาอ่ะ มันให้เขาตามเรือ <laughs> แล้วเขาตกน้ำมาได้ไงเนี่ย What ขึ้นได้ละ โอ้ นี่มัน นี่มันภาคสองใช่ไหม
จริงเหรอ
ใช่ ใช่ ที่มันไป ไปในหมู่บ้านไปหาแม่ แม่มด ไอ้เรื่องเข็มทิศนี่แหละ เพื่อตามหาอะไรสักอย่างจำไม่ได้ ไปหาแม่มด ไม่ต้องขับก็ได้มั้งเรือมันเรือเรือฉากปะถูก
อืมมาขับดูไหม มามาขับ
อะไร
แล้วก็ ไปตามแม่น้ำลำธารตามเข็มทิศเนี่ยไป
ว้าวหักโค้งเต็มกำลัง
อย่าให้ชนนะอย่าให้ชนนะ เรียบร้อย ไหนบอกเรือฉาก
มันขับได้จริงด้วย มันขับได้จริงด้วย
เราขับเองเนี่ย
อ๋อเหรอทำไมเราไม่เอาใบเรือลงนั้น
ไปไปตรงไปแล้วก็ไอ้เข้า เข้าแม่น้ำทางขวา
เอาแม่น้ำนาย เดี๋ยวนะ
อืม เฮ้ยจะชนหินพี่ได้มาขับ
เอ้า ไม่ชน ใครบอกว่าชน
ก็ไปตามลำน้ำสิ โอ้โหจะทะลุหินไปเหรอ นี่เขาดูให้อยู่นี่เลี้ยวขวาตรงนี้
เลี้ยวขวา ขวาเต็มกำลัง
ไปละ เอ้ยเอาตามน้ำ
เดี๋ยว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 
ขวาเต็มกำลังเลยล่ะ
<chuckles> จะขึ้นบกแล้ว
เอ้เรานี่
ไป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 อืม
จะเข้าฝั่งอยู่เรื่อยเลย นี่มันทดสอบ skill การเลี้ยวเรือชัด
อุ๊ยเร็วขึ้นแล้วอ่ะ ดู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 
ๆตรงไปตรงไปตรงไป
ดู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 
เออเอ้ยซ้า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 ย
ดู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  เป็นเรือฉากมันบังคับให้เขา
เนี่ยเนี่ยพ้นพ้นเกาะกลางเนี่ยซ้ายซ้ายไม่ไม่ได้
มันบังคับให้เขาเลี้ยว
เออ เดี๋ยวตรงไปก่อนตรงไปก่อนแล้วพ้นเกาะกลางนี่แล้วค่อยเลี้ยว
ได้ได้ได้ <chuckles>
ซ้าย อ่าซ้ายไปแล้วโอเคไปไป
เอาซ้ายหรือว่าเลย
ได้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  มันไม่ทันแล้วมั้งเนี่ยมันมันขึ้นมันเกยแน่พี่ได้
<chuckles> ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้น จะขึ้นแล้วน้องดียิง
มันจะเกย
ปืนสมวก
มันจะเกยพี่ได
ปืนสมวก อ่านี่ไงทันอยู่เนี่ย
้ เออ เรือเราจมในนี้เราสวยไหมเนี่ย ไม่อยากเริ่มใหม่
ไม่สวยหรอกมันตายไม่ได้
ไปดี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 ๆเดี๋ยวซ่อมให้เดี๋ยวซ่อมให้
เราตายไม่ได้มันเป็นแค่
เรียบร้อยทุก
มันเป็นแค่ฉา
อย่างโอเค ทุกอย่างโอเค
ก อย่าเพิ่งขึ้นมาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขึ้นมา
เดี๋ยว
ซ่อมอีกสักรูนึง <chuckles> ซ่อมอีกรูนึงก่อน
เฮ้ย ขวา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 
ขวาเต็มกำลัง
ขวาขวาขวา
ดีมากดีมากดีมาก ตรงเลยละกัน อุ้ยดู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  รีบเหรอมันรีบอะ
มันมันเงียบดีเหมือนกันนะตรงนี้วังเวงดีนะ
<chuckles> เออเราเหมือนรีบ โอ้ โอ้ มันต้องมีผีสางและนางไม้มันเป็นแม่น้ำที่มีผีสาง
ป่าแห่ง ความเงียบ ป่าแห่งความเงียบ
อืม แน่นอนเลย
อุ้ยมันมีคนอยู่ข้างทางด้วยอ่ะพี่ได้ ไปไปไป ค่อยๆไป
ตียิงสมวกหน่อยยิงสมวกหน่อย
มันได้อยู่พี่ได้ มี portal อยู่ข้างหน้าแล้ว
เอ้า เราขับแค่มา portal เหรอเราจะเข้ามาฉากนี้ทำไมเนี่ยโอ้ยเปลืองเวลาจริงเลยเนี่ย ปรับเดิม
เอ้า ไม่หรอก
ปุ้ง
มันทำฉากยิ่งใหญ่มากเลยนะ
ดูดู
ภาพสวยสุดๆแบบโคตรเงียบโคตรนิ่ง
นั่นน่ะสิ เปลี่ยนยังไงอ่ะ
ถึงบรรยากาศ แห่งความเงียบ
โอ้ยจ้ะ
บนฟ้ามันมีไอ้นั่นด้วยนะ จันทรุปราคา
มีอะไร มีแต่เมฆไหนจันทรุปรุ
หรือเปล่าหรือเรียกว่าสุริยุปราคาไม่รู้
เขาเรียกว่า
หมาทำไมมันร้องอย่างนั้นนะ
ไม่
พี่ได้ทำอะไรหมาเขา
เปล่า
ไม่ได้
ทำไมเรือเราช้า
ตามมา
ต้องดีไปทำอะไรตรงนั้น เขาให้ลงเหรอ
เอ้ย อ้า ลงมา อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป
อ้าวเหรอเขาให้ลงเหรอ
นี่เห็นไหมคบไฟเนี่ยเราต้องตามคบไฟ
อ้าวเหรอ
ลงมาก่อน
แป๊บนึงครับ
ลงมาก่อนแล้ว มา
ปุ้ม มาละ ไหนคบไฟ อ่ะทางนี้อ่ะ เดือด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 ไม่มีเสียงเพลงว่ะต้องมี
อุ้ย
ไปนะมึงเมืองแห่งความบั๊ก แล้วสินะ ภาพเก่าย้อนมายังจำไม่หายกับความบั๊กและความพวกแตกฮะที่ไปไหน มีคนอยู่ในนั้น เขาบอกว่า view lantern to take flame อะ lantern อยู่ไหนอะ
อืม
วู้ชูฮู
ปิดไฟละ
โอ้ยจะอ้วกเรือบ้านี่ เอาไปทางไหนต่อมีไฟละเป็นคนมีไฟ เฮ้ย อะไรอะ นี่ไงมันมีเรือให้เรา
พี่ได้ดูเข็มทิศ
ไหนเข็มทิศ จุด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 ขวา
เข็มทิศตามเข็มทิศไป
เราพายเรือไปก็ได้นะ
ตามเข็มทิศไป
อันนี้ไม่ เราต้องพายเรือดิ จะไม่ไปกับเขาใช่ปะ ไปเขาเปล่า น้องดีหาย หาดีไม่เจอ <coughs>
The Bayou Mystic cast a curse on them what
เฮ้ย เฮ้ย
ก็เข็มทิศชี้ไปทางไหนก็มาทางนั้นเลย
คน
Find silver anklets to grant me an audience.
พี่ได้ เขา อยู่ที่เรือละ
เอ้า เขาก็อยู่ที่เรือ
สยอง มันเงียบเงียบ ถ้าพี่ได้ลึกเข้าไปในป่าพี่ได้จะหลงทางนะ
เขาก็อยู่ที่เรือเนี่ยอยู่เขามาแล้ว เราต้องดีถึงก่อนเขาได้
Me out till I set things right.
โอ้โหมาด้วยความเร็วสูง
เฮ้ย พายเรือเฉย
<laughs> อ้าวทำไมดีมาอยู่ตรงเรือเนี่ย
ผีหลอก
ช่วยด้วย ดีตาม
เฮ้ยชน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 
ด็อกเรืออ้าวด็อกไม่ได้
พี่ได้เอามาติดเรือเหรอ
นี่ไงด็อกได้ละ โอ้โห ไปละไปต้องไปข้างหน้าเหรอตกลง
เฮ้ยอ่ะ ไปทางนี้ทางนี้มานี่
เอ้า
ตามเข้ามา
แล้วทำไมเราไม่ลงเรือน้อยลอยลอยลง ในซ้ายชนห้วยละหาน มีทั้งบัวตูม
ขึ้นไป บ้านใครไม่รู้
บ้านแม่มด บ้านแม่มดที่เรียกคาเคนได้ มีแต่คนเรียกคาเคนได้นะเรื่องนี้ <laughs> อะไรก็เรียกคาเคนเดี๋ยวก็คาเคนคาเคน ขึ้นมาไม่เห็นมีอะไรเลยดี ที่ทำอะไร
ฮะ
เขาต้องหยุดไฟแน่เลยรู้ ล่า ไอ้ล่า ไปดิ ตรงนี้ไม่เห็นขึ้นมาเลย
เฮ้ยพี่ได้เดี๋ยวนะทำไมมันดีเลยจัง
อุ้ย หมายถึงเขาดีเลยหรือ
เสียงพี่ได้ดีเลยมากเลย
ผีเต็ม ผีเต็มเลย ด้วย ว่าแต่ทำไมผีมาเต็มเลย ดีเลยจ้ามัฒนา Discord ก็เป็นงี้แหละ จะพูดในเกมล่ะ
โอ้
เหรอ
ตอนนี้พี่ได้เป็นไงบ้าง
เขาได้ยินเสียงดีเขาก็ตอบอะดีคิดว่าดีเลยเท่าไหร่ดีก็ตามนั้นนะ <laughs>
คือตัวพี่ได้อ่ะมันจุดตะเกียงบ้านแม่มดอ่ะแต่เสียงพี่ได้บอกว่าพี่ได้กำลังด็อกเรือได้ว่าไงล่ะเออ
ฮัลโหล
ว่ามันมีบางคนที่มันยังไม่จุดเทียนอ่ะ
ใคร อย่าให้รู้นะว่าใคร
หันหลังมา
แป๊บหนึ่ง
รีดิสรีดิส
ใคร ใครมันไม่จุดเทียน มันมีให้เขากด F ด้วยนี่ไง
นี่
นี่ไงจุดแล้วนี่ไง
อืม นี่อีกคนนึงอ่ะ
จุดได้แล้วนี่จุดให้หมดแล้ว
ยังมาจุดพี่ได้ต้องเป็นคนจุดเทียนทุกอย่างในวันนี้
ทำไมวะ โอ๊ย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 
นี่คนนี้คนนี้ยืนก้มหน้าอยู่เนี่ยเออ
จุดเองก็ไม่เป็นเพื่อนก็มีตั้งเยอะแยะก็ต่อเพื่อนเนี่ยต่อไฟเพื่อนนี่จ้า
Come to on this world, play
ขึ้นแบบ
เฮ้ยเขา
all at the world,
สวดมนต์เหรอ
and make this no more,
ได้เขากำลังได้ไร่มนต์
no more or below.
ไล่คุณใส สร้าง
Find him.
เฮ้ยมันสั่นอ่ะ
อาณาเขต ใช่มันสั่นไงแผ่นดินไหวแปดริกเตอร์เฮ้ยมีคนมา
ไปมา
น้องนี้ไม่ขึ้นมา
ไม่เอาไม่กล้าขึ้นเขาอยู่ข้างล่างมีอะไรโอ้หนี
So tell me,
What นี่ไงมีบาโบซ่าด้วย
what's become of my
เห็นเหรอในบ้านเหรอ
ไม่เห็นแต่ว่ามีเสียงบาโบซ่าออกมา
เป็นซับซับไตเติล
มันก็แค่กระจกปลอมที่ส่องเข้าไปไม่ได้
เห็นปะ ในบ้านเห็นปะ
ไม่เห็นที่บาโบซ่ามามาขอพรกับแม่แม่มดอุ๊ยเพื่อนเพื่อนหายไปแล้วอะ
อ๋อเหรอ
ใช่เพื่อนหายไปแล้ว
checkpoint ว่ะอุ๊ยม่านประตูมันเปิดแล้วเพราะว่าเราไปต่อได้
What เราไปด้วยเรือเล็กไหม
จริงเหรอ
เออปะ
เมื่อยนะถ้าเกิดเรือใหญ่มันไม่ตามมาล่ะพี่ได้
เออไม่เมื่อยหรอก ไม่เมื่อยหรอกเราต้องลอง
จริงเหรอ
ไป เออไปไปไงเนี่ย
อ่าอ่าอ่าไหนเรือเล็กอะเรือเล็กอยู่ไหนอะ
เรือเล็กเรือเล็กควรจะไปผจญภัยด้วยแต่อยู่นี่ไงหลังเรือไม่ใช่เหรอเฮ้อเรือหาย